ทันบ่เนาะ อู้ เสียงบ่าวอีสานแท้เลยนั่น สวัสดียามเช้าครับผมพี่น้อง โอ้โห มาบ่ทันครับผม จักห้อยไปได้บุ ยิงปืนแก๊ปดังโป้งป่างเลยครับ แล้วมาจูด จูดกลางเกาะครับ ต้องมาเช็คบ้างนะครับผมพอดี นั่นดังปังอีกแล้วครับ เอ้ผู้ใดยิงบังกระโปกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มาจูดกลางกันจน พอดีบ่าวน้องวาซิมานี่พี่น้อง วาซิมาเอ่อจับปลาใส่เขาครับผม มาพอไฟพอดีเลยว่าตามมัน ไม่แล้วก็ ดีละ ดีเป็นต้นกล้วยสิครับพี่น้อง ต้นกล้วยต้นกล้วยมันสามารถปรุงได้ครับ เดี๋ยวจอบเบิ่งหนูพอดีแล้วครับ ได้ได้ก็ได้ได้เบิ่งแล้ว เอาพี่น้องขามไปแล้ว ผู้ใดไปจูดทั้งผู้นี้ล่ะ ผู้น่ะ เสียงบ่าวอีสานแน่เลย โอ้เล่นไปจูดทั้งผู้นี้กับผู้ใดเนาะ ไม่มองนึงไปอีกมองนึง โอ้ ลูกบุ่มบุ่มเลยครับผม โอ้ โอ้ งานเข้า โอ้ครับพี่น้อง ลามมาแล้ว ลมแรงอย่างไรครับพี่น้องลมมันแรง อ่าจูดปองผีเราแล่นไปจูดปองคุณ ไปสินำท่านเอียงบอลหนูบอล สงสัยเหาะยิงหนูบ่ได้ครับพี่น้องเหาะก็เลยจูด ทำลายธรรมชาติไปเลยโอ้ ท้องผุนคือสุภท่านครับผมมองนี้มันลุกก่อน เดี๋ยวกลับไปเบิ่งยามเสาครับผม เอวมาเอวมาเอวมา พันห้าเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้โหเอวมาเอวมาเอวมาโยโยโย มีความสุขหลายงานเขาพี่น้อง คักคัก โอ้โห ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย <laughs> เอ๊ะมันน่าเสียมาจูดไอ้ อ่าดึกกว่านี้นะพี่น้องเนาะ แลนมาท่านคือว่าแหละเมื่อยก็เมื่อย ปล่อยไปตามยถากรรม เสามาหนูเขาหูว่าดีพี่น้อง เฮ้ยเอียงเลน เอียงเลนพี่น้อง ชวดหลุด หนูแถเลยครับ โอ้พี่น้อง เหลือไว้เพียงแค่ตอตะโก ขอบคุณนายพาหนู เออ ที่มา เอ็ดความสะอาดให้ ทีมงานไหนเนาะ จูดทั้งผีแล้วก็แล่นไปทั้งผุนครับพี่น้อง ใส่จูดแล่นไปจูดขางหวยวะหรือว่าลมมันปลิวมาลมมันแห้งนะครับ จังไหนก็ขอบคุณเขาหลายๆครับ หลบปากหมอก ดีแล้วครับผมอยากค่ะมันได้ตายไปน้ำ ไปครับพี่น้องไปหาเบิ่งข้างสู่ปลาครับ